บนขุนเขาอันศักดิ์สิทธิ์แห่งเมืองมุกดาหาร วัดรอยพระพุทธบาทภูมโนรมย์ แหล่งรวมศรัทธาศิลปะและปัญญาแห่งธรรม ที่นี่คือสำนักศาสนศึกษาวัดรอยพระพุทธบาทภูมโนรมย์ ศูนย์กลางการศึกษาพระปริยัติธรรมที่มุ่งหล่อหลอมศาสนทายาทผู้มีความรู้คู่คุณธรรม วัดแห่งนี้เดิมเป็นวัดร้างในอดีต ก่อนจะได้รับการฟื้นฟูเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า จากพลังศรัทธาของคณะสงฆ์และพุทธศาสนิกชน จนกลายเป็นศูนย์กลางแห่งศรัทธาและพุทธศิลป์อันงดงาม ภายในวัดมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองมุกดาหาร คือ หนึ่ง พระธาตุภูมโนรมย์ สอง พระอังคารเพ็ญ สาม รอยพระพุทธบาทจำลอง สี่ พระพุทธมิ่งมงคลมุนีศรีมุกดาหาร และ ห้า พญาศรีมุกดามหามุนีนิลปานนาคราช ซึ่งเป็นศูนย์รวมแห่งจิตใจของชาวพุทธทั่วสารทิศ สำนักศาสนศึกษาวัดรอยพระพุทธบาทภูมโนรมย์ จัดตั้งเมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อให้เป็นศูนย์กลางการศึกษาพระปริยัติธรรม ทั้งแผนกธรรมและแผนกบาลี โดยสังกัดสำนักเรียนคณะจังหวัดมุกดาหาร ภายใต้การกำกับของสำนักงานการศึกษาพระปริยัติธรรม และสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติการบริหารงานของสำนักศาสนศึกษาแห่งนี้ ดำเนินด้วยหลักธรรมาภิบาล ความโปร่งใส และการมีส่วนร่วม โดยมีทีมผู้บริหารและครูผู้สอนที่เปี่ยมด้วยวิสัยทัศน์ ได้แก่ พระวิทูลวชิรโมลี เจ้าสำนักศาสนศึกษา รองเจ้าคณะจังหวัดมุกดาหาร ผู้กำหนดทิศทางนโยบาย และขับเคลื่อนสำนักสู่ความเป็นเลิศทางการศึกษา พระมหาอำนาจ ชินาทัสโต อาจารย์ใหญ่ดูแลการบริหารงานวิชาการ และสอนบาลีประโยคหนึ่งสอง ผู้มุ่งมั่นยกระดับคุณภาพการเรียนรู้ของศาสนทายาท พระมหานันทการธีรวโร ผู้ช่วยเจ้าสำนักศาสนศึกษา ดูแลการบริหารงานงบประมาณและการเงินอย่างมีธรรมาภิบาล พระมหาศาสตราชัย มังคละเมธี เลขานุการเจ้าสำนักศาสนศึกษา รับผิดชอบงานบุคลากรและสอนนักธรรมชั้นตรี ด้วยความมุ่งมั่นในการพัฒนาครูผู้สอนให้มีสมรรถนะสูง พระมหานรพัฒน์ มังคลจารี นักวิชาการศาสนา ดูแลการบริหารงานทั่วไป ให้การดำเนินงานของสำนักเป็นระบบและมีประสิทธิภาพ นายสมร บุญโส นักวิชาการศาสนา ผู้ช่วยการบริหารงานทั่วไป สนับสนุนงานเอกสารและการประสานงานทุกภาคส่วน ด้านการสอนสำนักศาสนศึกษามีคณะครูผู้ทรงคุณวุฒิและมากประสบการณ์ คือ พระมหาอาทิตย์ อริญชโย ครูสอนแผนกบาลี สอนบาลีประโยค หนึ่ง สอง และปทสาม ด้วยเทคนิคการสอนที่เข้าใจง่าย พระมหาปรีดา มังคละวโร ครูสอนแผนกบาลี ผู้สร้างพื้นฐานบาลีให้มั่นคง พระมหาคัมภีร์ ชยมังคโล ครูสอนแผนกธรรม ถ่ายทอดธรรมด้วยการอธิบายเชิงลึกและยกตัวอย่างจากชีวิตจริง พระมหาธวัชชัย สิริมังคโล ครูสอนแผนกธรรม สอนนักธรรมชั้นเอก มุ่งปลูกฝังคุณธรรมและจริยธรรมที่มั่นคง สำนักศาสนศึกษามีการประชุมวางแผนร่วมกันในรูปแบบชุมชนแห่งการเรียนรู้ ทุกแผนการสอนเน้นกระบวนการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ผสมผสานเทคโนโลยีสมัยใหม่กับการฝึกปฏิบัติจริง เพื่อให้ผู้เรียนได้ทั้งความรู้ในพระธรรมวินัยและปัญญาในการดำเนินชีวิต แนวทางการสอนที่โดดเด่นคือ การติวเข้มแบบอิงข้อสอบสนามหลวง และการเชื่อมโยงหลักธรรมกับเหตุการณ์ร่วมสมัย ทำให้ผู้เรียนเข้าใจลึกซึ้ง และเกิดแรงบันดาลใจในการเผยแผ่พระธรรม ด้านการพัฒนาบุคลากร สำนักศาสนศึกษาให้ความสำคัญกับการเสริมสร้างศักยภาพครู ผ่านการอบรมการวิจัยในชั้นเรียน และการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ครูทุกท่านเป็นแบบอย่างแห่งความรู้และคุณธรรม ด้านสิ่งสนับสนุนการเรียนรู้ สำนักศาสนศึกษามีอาคารเรียนห้องสมุด และห้องปฏิบัติธรรมครบถ้วน บรรยากาศร่มรื่น สงบ เหมาะแก่การเรียนและการภาวนา ทุกมุมของวัดจึงกลายเป็นห้องเรียนแห่งธรรมที่เติมเต็มทั้งความรู้และความสงบในใจ ด้านความร่วมมือกับชุมชน วัดและชาวบ้านนาสีนวลร่วมแรงร่วมใจ สนับสนุนการศึกษา การอบรมธรรมะ และกิจกรรมจิตอาสา เป็นแบบอย่างของชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางศาสนาที่เข้มแข็งและอบอุ่น ผลแห่งความมุ่งมั่นและความร่วมมือ ทำให้ผู้เรียนมีจำนวนเพิ่มขึ้นต่อเนื่องทุกปี เป็นเครื่องยืนยันถึงคุณภาพการจัดการศึกษาที่มั่นคงและยั่งยืน สำนักศาสนศึกษาวัดรอยพระพุทธบาทภูมโนรมย์ คือแบบอย่างของการหลอมรวมศรัทธาเข้ากับปัญญา การเรียนรู้เข้ากับการปฏิบัติธรรม และการพัฒนาเข้ากับการอนุรักษ์พระพุทธศาสนา ด้วยปณิธานแห่งคำว่าปัญญาโลกัสมิ ปัจโชโตปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก แสงแห่งธรรมจากที่นี่จะยังคงส่องนำศาสนทายาทให้ก้าวสู่อนาคตด้วยความรู้ ความดี และศรัทธาที่มั่นคง